จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีรับบริจาคสิ่งของที่มีผู้บริจาคศรัทธามาบริจาคและสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีนางจิตตินันท์ เชาวรินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนายเลิศชัยสกลเสาวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและนายอัตการจิตทวินนายอำเภอเมืองสระบุรีร่วมรับเงินจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนที่นำมาบริจาคเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีโดยมีความร่วมมือระหว่างจังหวัดสระบุรีและเหล่ากาชาด จังหวัดสระบุรีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้นำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสประชาชนท่านใดผู้มีความสนใจสามารถซื้อฉลากกาชาดได้ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอห้องกลุ่มงานการเงินและบัญชีที่ทำการปกครองส่วนจังหวัดสระบุรี ปีนี้รางวัลใหญ่จะเป็นรถเก๋งทองคำแท่งรถจักรยานยนต์สร้อยคอทองคำและอื่นๆอีกมากมายสำหรับการออกฉลากรางวัลกำหนดออกรางวัลฉลากกาชาดในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีโดยที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีได้ดำเนินกิจกรรมและให้การช่วยเหลือในภารกิจ สี่ ภารกิจหลักได้แก่งานบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยสาธารณภัยเช่นมอบเครื่องอุปโภคบริโภคซ่อมแซมบ้านผู้ประสบภัยมอบเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยด้านงานสงเคราะห์อาทิเช่น ในการสงเคราะห์ผู้ป่วยผู้พิการผู้ยากไร้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสโครงการจังหวัดอำเภอเคลื่อนที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคการสร้างซ่อมแซมบ้านให้ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ งานด้านส่งเสริมคุณภาพอนามัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตอาทิเช่น การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสและเด็กที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนโครงการทุนการศึกษาต่อเนื่องเพื่อผู้ด้อยโอกาสอาสาสมัครกาชาด อาสาสมัครกาชาดไทยของเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีมอบทุนการศึกษาสร้างอาชีพ งานรับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะออกโครงการรณรงค์ให้คนบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ นอกจากนี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ยังได้ดำเนินการโครงการซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสาม พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมอบให้แต่ละอำเภอใน สิบสาม อำเภอของจังหวัดสระบุรีเร่งดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในที่อยู่อาศัย พร้อมดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงต่างๆ เหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีดูแลเรื่องทุนการศึกษาของของผู้ด้อยโอกาสในทุกปี สำหรับกาชาดจังหวัดสระบุรีได้รับบริจาครับเงินบริจาคจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนที่นำมาบริจาคเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีได้ทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราสำหรับวันนี้ได้มีการช่วยเหลือสนับสนุนผู้ประสบภัย น้ำท่วมทางภาคใต้ สายใจไทยสู่ใจใต้โดยมีพี่น้องประชาชนและภาคเอกชนร่วมกันสแกน คิว อาร์ Code เพื่อบริจาคทรัพย์ในการช่วยเหลือพี่น้อง ชาวหาดใหญ่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วย